สวัสดีครับผมอาจารย์ดอกรักดอกตะแบกเกสรงาม อีกคลิปหนึ่งนะจำไม่ได้แล้วว่าคลิปที่เท่าไหร่นะครับยังไงก็ไปติดตามทาง YouTube เอากันแล้วกันนะฮะ ดอกรักออกจากใบบัวใหญ่มาแล้วนะครับ ตอนนี้นะมาอยู่ที่สระบัวสีนะครับนะฮะจะเป็นบัวนะจะเป็นบัวสีแดงนะจะเป็นบัวสีม่วงแล้วก็จะเป็นบัวสีขาวนะครับ หลายๆสีเลยนะรวมกันอยู่ที่นี่เพราะว่าดอกบัวนะฮะอาจารย์ดอกรักเองชอบอยู่แล้วนะตั้งแต่สมัยเป็นเด็กแล้วนะครับนะอย่างไงแล้วก็เนี่ยตอนนี้นะฮะพอดีเจ้าของนะเจ้าของเขาบอกว่าถ้าหากว่าเร็วกว่านี้นิดนึงนะจะเห็นดอกบัวบานสวยงามมากๆเลยนะตอนนี้รู้สึกว่าจะยุบบ้างแล้วนะครับนะฮะก็เห็นเป็นบ้างเป็นสีบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะเสียดายจังเลยนะอาจารย์ดอกรักมาช้านิดนึงนะครับอ่ะยังไงก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับ อยู่กันคนละฝั่งนะครับอ่ะยังไงแล้วก็ขอเพื่อนๆมาเที่ยวกันแล้วกันขอเชื้อเชิญ ให้เพื่อนๆที่ได้ดูคลิปดอกรักได้ดูคลิปใน YouTube แล้วนะครับ ก็มาเที่ยวกันนะครับนะฮะ ทำงานมาเหนื่อยๆนะครับนะ ให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะครับผมนะโดยที่มากราบพระแล้วก็มาเที่ยวตรงนั้นมาเที่ยวตรงนี้กันบอกตรงๆว่า สถานที่ตรงนี้ดอกรักไม่ค่อยจะได้มาเที่ยวเท่าไหร่นะครับ จะไปแต่ทำบุญกันนะฮะ นะสวยงามมากเลยนะฮะ เสียดายนะดอกรักพาเดินไปทางนู้นไม่ได้นะครับ เป็นบัวสีจะสวยและเป็นสีขาว สีชมพูแล้วก็สีม่วงนะฮะสีเหลืองมีนะฮะแล้วก็มีรู้สึกว่าจะมีหลาย ๆ อย่างผสมผสมกันอยู่ในนี้นะฮะเนี่ยนะฮะยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ อยู่ในเขต อยู่ในหลังวัดบ้านครองนะครับ ตำบลวัดจันทร์นะครับอำเภอเมืองนะจังหวัดพิษณุโลกนะยังไงก็มาเที่ยวกันนะจ๊ะนะจ๊ะ